มากันที่ข้อถัดไปเนาะข้อที่สิบสองน้องไวๆเลยเนาะอ่ะแอสโปรซินเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่สร้างมาจากเนื้อเยื่อไขมันแล้ว เมื่อหลั่งเข้าสู่กระแสเลือดจะกระตุ้นให้เซลล์ตับเนี่ยปล่อยกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดเพิ่มขึ้น โอเคอันนี้คือเขาบอกคุณสมบัติของสารตัวนี้เนาะซึ่งสารตัวนี้เนี่ยชื่อว่าแอสโปรซินเขาบอกว่า สร้างมาจากเนื้อเยื่อไขมันเมื่อหลั่งเข้าสู่กระแสเลือดจะกระตุ้นให้เซลล์ตับปล่อยกลูโคสเข้าเลือดเพิ่มขึ้นนี่คือสิ่งที่โจทย์บอกและเขาบอกอีกว่า นักวิจัยได้มีการศึกษาฤทธิ์ของแอสโปรซินต่อการกินอาหารและความหิว โอเค โดยนำหนูทดลองสายพันธุ์ปกติเขาย่อว่า ดับเบิลยู ที เห็นไหมอันนี้คือหนูปกติ มาตัดแต่งพันธุกรรมให้กลายเป็นหนูที่มียีนที่ผลิตแอสโปรซินได้เพียงหนึ่งแอลลีนแปลว่าโดยปกติเนี่ยมันน่าจะมีสองแอลลีนที่จะสร้างแอสโปรซินได้เนาะ มันเหมือนกับ ตอนเราเรียนเรื่อง genetic น้องพันธุศาสตร์การที่เราจะสร้าง เดี๋ยวนะ พี่กำลังจะย้อนให้แป๊บหนึ่งขอนึกแป๊บหนึ่ง ก็คือ การที่เรา ก็เหมือนกับเวลาที่เราเรียนพันธุศาสตร์น้องการที่เราจะสร้างโปรตีนมาควบคุมฟีโนไทป์ได้เนี่ย มันต้องเริ่มต้นมาจากแอลลีนที่มันอยู่คู่กันก่อนใช่ไหมที่เป็นจีโนไทป์จีโนไทป์คือมันมีสองแอลลีนไง แปลว่าโดยปกติแล้วว่า จีโนไทป์ที่จะสร้างแอสโปรซินโปรตีนเนี่ยที่จะสร้างแอสโปรซินเนี่ยมันน่าจะมีสองแอลลีนก็คือในหนูสายพันธุ์ปกติ ถูกไหม แต่เขาได้มีการนำมาดัดแปลงพันธุกรรมให้กลายเป็นหนูที่มียีนเพียงแค่หนึ่งแอลลีนชื่อว่ากลุ่ม เค ดี อันเนี้ยน่าจะเป็นกลุ่มที่ผิดปกติและอ่ะพี่ขอใช้คำว่า mutant ละกัน เป็น mutant โอเคไหมเออคือทำให้แอสโปรซินเนี่ยมันลดลงทำให้ ยีน มีแอลลีนที่ลดลงใช้คำว่าลดแอลลีนลงลดจำนวนแอลลีน นั่นหมายความว่ามันน่าจะทำให้แอสโปรซีนเนี่ยทำงานได้น้อยกว่าปกติ เข้าใจไหมเออมันน่าจะส่งผลต่อการทำงานของแอสโปรซีนโปรตีนอ่ะเขาได้เขาบอกว่าเขาได้มีการเอาแอลลีนออกด้วยเทคนิคต่างๆใช่ไหมชื่ออันนี้ช่างมันจากนั้นก็ได้มีการเปรียบเทียบค่าศักย์ไฟฟ้าเยื่อหุ้มเซลล์ membrane potential ของเซลล์ประสาทของศูนย์หิว ในสมองส่วนไฮโปทาลามัสแล้วก็ศึกษาปริมาณอาหารที่หนูกิน ได้ผลดังตารางโอเค ตารางก็มีสามคอลัมน์เนาะคอลัมน์ที่หนึ่งเป็นกลุ่มทดลองกลุ่ม ดับเบิลยู ที อันนี้คือกลุ่มปกติ กลุ่มปกติ กลุ่มต่อมาคือกลุ่ม เค ดี กลุ่ม เค ดี คือกลุ่มนี้ถูกไหมมันคือกลุ่มที่ขาดแอสโปรซีนอันนี้พี่ย่อเลยนะ คือแอสโปรซีนทำงานได้น้อยกว่าปกติ เนื่องจากมันมีการตัดแอลลีนออก แต่ว่าพี่ขอเขียนว่ามันคือการขาดแอสโปรซีนนั่นแหละ นึกออกไหมเออ กลุ่มหนู เค ดี จากนั้นมันมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเอากลุ่มที่ขาดแอสโปรซีนแล้วก็เติมแอสโปรซีนให้มันให้มันได้กิน เขาได้มีการวัดค่า membrane potential พบว่าในหนูปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณอันนี้ค่าศักย์ไฟฟ้าเยื่อหุ้มเซลล์เนาะอยู่ที่ประมาณลบ สี่สิบจุดแปด อืมอยู่ที่ประมาณลบ สี่สิบจุดแปด แต่เมื่อขาดแอสโปรซีนน้องลองเทียบดูนะตัวเลข น้องจะเห็นว่าเมื่อขาดแอสโปรซีนเองเนี่ย มันทำให้ความต่างศักย์ยิ่งเป็นลบมากขึ้น เนี่ยมันทำให้ความต่างศักย์ ซึ่งถ้าเรามาดูที่ค่า membrane potential บ้างเราน้องในคอลัมน์ที่สองเนี่ยน้องจะเห็นว่าในหนูสายพันธุ์ปกติมันมีค่า membrane potential อยู่ที่ประมาณลบ สี่สิบจุดแปด เออแต่เมื่อหนูขาดแอสโปรซีนลองเทียบดูนะตัวเลข น้องเห็นไหมว่ามันมีความเป็นลบมากขึ้น มันมีความเป็นลบมากขึ้นจากนั้นอ่ะเดี๋ยวพี่ขอสรุปด้านล่างดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้วิเคราะห์กันง่าย หลังจากขาดแอสโปรซีน ถามว่ามันขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันไม่ได้ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องเพราะว่ามันยังมีหนึ่ง แอล ดี ที่ทำงานได้ไงแต่ว่าเอาเป็นว่ามันทำงานได้น้อยลงเออเอาแบบนี้ละกันอันนี้เขียนง่ายๆเนาะ หลังจากขาดแอสโปรซีนเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นอ่ะขาดหนึ่ง แอล ดี เดี๋ยวพี่เขียนให้ก็ได้ มันทำให้ความต่างศักย์หรือว่า membrane potential เนี่ยมีความเป็นลบมากขึ้น มันทำให้ membrane potential มีความเป็นลบมากขึ้นก็ดูตัวเลขก็ดูออกเห็นไหมจากลบสี่สิบมาเป็นลบห้าสิบสอง เออ ส่วนคอลัมน์ที่สามเป็นปริมาณอาหารที่กินหน่วยคือกรัมต่อวันถ้าเป็นหนูปกติอ่ะมันจะกินอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าหนึ่ง กรัมต่อวัน แต่ปรากฏว่าเมื่อเอาแอสโปรซีนออกไปหนึ่งแอลลีน มันกินอาหารอยู่ที่ สองจุดหกแปด โอเคไหมมันกินอาหารอยู่ที่ สองจุดหกแปด กรัมต่อวัน นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าแอสเมื่อขาดแอสโปรซีนเนี่ยมันกินอาหารน้อยลง แนวข้อสอบที่มันเป็นตารางอ่ะพี่ย้ำทุกข้อย้ำทุกรอบว่าเนี่ยน้องเอามาเขียนข้างล่างได้ก็เขียนได้เลยเออมันจะเดี๋ยวมันจะง่ายมากนะน้องลองดูอ่ะเราวิเคราะห์แค่นี้จบแล้ว หนูตัวที่สามเป็นหนูที่ทำให้ขาดแอสโปรซีนนั่นแหละแต่ให้มันกินแอสโปรซีนมาทดแทนแปลว่ามันน่าจะเป็นกึ่งกึ่งหนูที่มันเข้าสู่สภาวะปกติแล้วคือต่อให้คุณขาดแต่คุณก็ได้กินไง เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูที่ค่าความต่างศักย์น้องจะเห็นว่าเมื่อน้องเติมแอสโปรซีนให้มันเนี่ยจากที่มันขาดนะอยู่ที่ลบห้าสิบสอง เมื่อมันกินปุ๊บเนี่ย ความต่างศักย์ของมันมาอยู่ที่ประมาณลบสี่สิบเอ็ด นั่นหมายความว่าเมื่อน้องได้กินอ่ะหลังจากกินแอสโปรซีน หลังจากกินแอสโปรซีน จากลบห้าสิบสองมาเป็นลบสี่สิบเอ็ดใช่ไหมเมื่อกี้ ก็แปลว่ามันมีความเป็นบวกมากขึ้น ตรงนี้เข้าใจเนาะว่าทำไมเป็นบวก ก็ตัวเลขเมื่อกี้เลยในตาราง มีความเป็นบวกมากขึ้น โอเคนะ อ่ะต่อมาแล้วการกินล่ะ จากเดิมถ้ามันขาดแอสโปรซีนมันกินอยู่ที่ สองจุดหกแปด แต่ถ้ามันได้แอสโปรซีนไป มันกิน สามจุดสี่เก้า เกือบจะเท่าหนูสายพันธุ์ปกติเลยเห็นไหมปริมาณการกิน แปลว่าหลังจากที่มันได้รับแอสโปรซีนเนี่ย มันกินอาหารมากขึ้น กินอาหารมากขึ้น เพราะฉะนั้นน้องจะเห็นว่าเมื่อมันขาดเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ คือความต่างศักย์เป็นลบมากขึ้น กินอาหารน้อยลง แต่หลังจากที่มันได้รับแอสโปรซีนกลับไปเหมือนเดิมเนี่ย มันเป็นบวกมากขึ้นความต่างศักย์นะ และกินอาหารมากขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือหน้าที่ของแอสโปรซีน คือทำให้ membrane potential สูงขึ้น แล้วทำให้การกินอาหารเนี่ยมากขึ้น เพราะฉะนั้นนี่อย่างที่พี่บอก มันคือหน้าที่ของแอสโปรซีน เราต้องวิเคราะห์และเราต้องนำมาสู่ตรงนี้ให้ได้ว่าหน้าที่ของแอสโปรซีนเนี่ยมันคืออะไร หนึ่งคือทำให้ membrane potential มีความเป็นบวกมากขึ้น และทำให้กินอาหารมากขึ้น และเราไปดูโจทย์กันเลย จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง แอสโปรซีนมีคุณสมบัติคล้ายฮอร์โมน เราเรียนฮอร์โมนมาแล้วหลักการของฮอร์โมนคือมันคือสารเคมีชนิดหนึ่ง ที่ถูกสร้างมาจากต่อมไร้ท่อ สร้างมาจากโครงสร้างโครงสร้างหนึ่งละกัน แล้วถูกปล่อยเข้าสู่กระแสเลือด แล้วมันจะมามีผลต่ออวัยวะหรือว่าเซลล์เป้าหมาย ถูกไหมนั่นคือ concept ของฮอร์โมน แต่จริงๆ detail ฮอร์โมนมันมีอีกนะ แต่ว่าเบื้องต้นประมาณนี้ เออ ซึ่งมันสอดคล้องกับแอสโปรซีนไง ที่เขาบอกว่าแอสโปรซีนเนี่ยมันสร้างปุ๊บ เห็นไหม แล้วมันถูกส่งมากระแสเลือด แล้วมันมากระตุ้นเซลล์สักเซลล์หนึ่งคือเซลล์เป้าหมาย เพราะฉะนั้นนี่คือคุณสมบัติคล้ายฮอร์โมน อันนี้ถูกต้อง โอเคเนาะ อ่ะ แอสโปรซีนมีกลไกในการออกฤทธิ์เหมือนกับฮอร์โมนที่หลั่งมาจาก beta cell beta cell คืออินซูลิน ข้อ C บอกว่า alpha cell อันนี้คือกลูคากอน อืม เหมือนอะไร โจทย์บอกมาเลยเนี่ย ลองดูนะ แอสโปรซีนกระตุ้นให้ตับปล่อยกลูโคสมาในกระแสเลือดเพิ่มขึ้น ปล่อยกลูโคสมาในกระแสเลือดเพิ่มขึ้น มันคือการเพิ่มระดับกลูโคสในเลือด ซึ่งมันคือกลูคากอน ไม่ใช่อินซูลิน ถ้าเป็นอินซูลินมันลดกลูโคสในเลือด ถูกไหม ดังนั้น choice B ผิด choice C ถูก มันมีฤทธิ์ที่คล้ายกับกลูคากอน อ่ะ ข้อ D แอสโปรซีนมีกลไกการออกฤทธิ์ ที่คล้ายกับคอร์ติซอล คอร์ติซอล กลูคากอน growth hormone คุณสมบัติมันไม่ได้จริงๆ detail มันต่าง แต่ว่าถ้าภาพกว้างๆอ่ะมันเหมือนกันคือมันเพิ่มระดับของน้ำตาลในเลือด แต่อันเนี้ยถูก แต่เขาบอกว่าคอร์ติซอลหลั่งมาจากต่อมหมวกไตชั้นในอันนี้ผิด ต้องเป็น adrenal cortex หรือว่าต่อมหมวกไตชั้นนอก choice D ก็เลยผิด choice E บอกว่าแอสโปรซีนทำให้หนูทดลองกินอาหารมากขึ้น ถูกต้องเลย ก็นี่ไงถ้าขาดแอสโปรซีนอยู่ที่ สองจุดหกแปด กรัมต่อวัน แต่ถ้าได้รับแอสโปรซีนปุ๊บมาเป็น สามจุดสี่เก้า กรัมต่อวัน ก็เพิ่มขึ้นกินอาหารมากขึ้นก็ถูก เนาะ แอสโปรซีนมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับการทำงานของสารสื่อประสาทกาบา สารสื่อประสาทกาบาเป็นสารสื่อประสาทที่เป็น ไอ พี เอส พี ถูกไหม Inhibitory Postsynaptic Potential ก็คือมีฤทธิ์เอาง่ายๆ คือมีฤทธิ์ยับยั้ง มีฤทธิ์มีฤทธิ์ยับยั้งในที่นี้ก็คือ เมื่อสารสื่อประสาทกาบาไปจับ มันจะไปจับกับประตูคลอไรด์ใช่ไหมในเรื่องการไซแนป เมื่อมันไปจับกับประตูคลอไรด์แล้วเนี่ย มันจะทำให้คลอไรด์ไอออนที่เป็นประจุลบเข้าเซลล์ คือพูดง่ายๆว่าสารสื่อประสาทกาบาเป็นสารสื่อประสาทที่ทำให้มันมีความเป็นลบมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่หน้าที่ของแอสโปรซีนเลย เพราะเราเห็นแล้วว่าเมื่อเราได้รับแอสโปรซีนเนี่ย มันจะทำให้มีความเป็นบวกมากขึ้น ดังนั้นข้อนี้ก็เลยผิด ถ้าจะแก้ให้ถูกต้องแก้กาบาเป็นอะไร กลูตาเมตอ่ะได้อะซิทิลโคลีนอ่ะได้ เพราะพวกนั้นมันคือ อี พี เอส พี ใช่ไหม เป็นสารสื่อประสาทชนิดกระตุ้นเนาะอ่ะต่อมาแอสโปรซินทำให้ neuron ตัวนี้เนี่ย มีค่าศักย์ไฟฟ้าเยื่อหุ้มเซลล์ใกล้เคียงกับระยะ threshold มากขึ้น อืม จริงๆ ถ้าจะเอาให้แบบเป๊ะๆนะข้อเนี่ย เมื่อเทียบกับ เมื่อเทียบกับกลุ่ม เมื่อเทียบกับกลุ่ม เค ดี เมื่อเทียบกับกลุ่ม เค ดี คือทำให้มีความต่างศักย์ใกล้กับระยะ threshold มากขึ้นเมื่อเทียบกับกลุ่ม เค ดี อืม แต่จริงๆ ความหมายก็ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันมากก็ถูกต้องไง เพราะกลุ่ม เค ดี มันยิ่งมีทำให้เป็นลบ ซึ่งทำให้เป็นลบมากขึ้นมันไม่ใกล้ threshold เลยมันห่างจาก threshold ด้วยซ้ำถูกไหม แต่ถ้าได้รับแอสโปรซีนกลับมา มันทำให้ความต่างศักย์เป็นบวก เป็นบวกที่ใกล้กับ threshold มากขึ้น เพราะฉะนั้น choice นี้จึงถูก ข้อ H แอสโปรซีนทำให้เกิด hyperpo hyperpo เนี่ยคือความต่างศักย์ที่เป็นลบมากกว่าปกติ อันเนี้ยคือเป็นลบมากกว่าปกติ ซึ่งมันไม่ใช่อยู่แล้ว เพราะแอสโปรซีนทำให้เป็นบวก choice นี้ก็เลยผิด เหนื่อยเนาะหลายข้อย่อยมากอ่ะจากข้อความดังกล่าวมีข้อถูกกี่ข้อ ข้อถูกก็จะมีข้อไหนบ้างเนี่ย มีข้อ A มีข้อ C มีข้อ E และมีข้อ G ใช่ไหม ก็คือ สี่ ข้อตอบ choice สี่จบ